หมวด สาม ระเบียบสำนักงานนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการเก็บรักษา ยืม และทำลายหนังสือ หนังสือราชการ เอกสาร ข้อ ห้าสิบสอง การเก็บหนังสือ แบ่งออกเป็น การเก็บระหว่างปฏิบัติ การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว และการเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบ ข้อ ห้าสิบสาม การเก็บระหว่างปฏิบัติ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติยังไม่เสร็จ ให้อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าของเรื่อง โดยให้กำหนดวิธีการเก็บให้เหมาะสมตามขั้นตอนของการปฏิบัติงาน ข้อ ห้าสิบสี่ การเก็บเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องปฏิบัติอีกต่อไป ให้เจ้าหน้าที่ของเจ้าเรื่องปฏิบัติดังนี้ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง จัดทำบัญชีหนังสือส่งเก็บตามแบบที่ สิบเก้า ท้ายระเบียบอย่างน้อยให้มีต้นฉบับและสำเนาคู่ฉบับสำหรับเจ้าของเรื่อง และหน่วยเก็บ เก็บไว้อย่างละฉบับโดยกรอกรายละเอียดดังนี้ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ลำดับที่ให้ลงเลขลำดับเรื่องของหนังสือที่เก็บ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งจุดสอง ให้ลงเลขที่ของหนังสือแต่ละฉบับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งจุดสาม ลงวันที่ให้ลงวันเดือนปีของหนังสือแต่ละฉบับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งจุดสี่ เรื่องให้ลงชื่อเรื่องของหนังสือแต่ละฉบับ ในกรณีที่ไม่มีชื่อเรื่องให้ลงสรุปเรื่องย่อ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งจุดห้า อายุการเก็บหนังสือให้ลงวันเดือนปีที่จะเก็บถึง ในกรณีให้เก็บไว้ตลอดไป ให้ลงคำว่าห้ามทำลาย ห้าสิบสี่จุดหนึ่งจุดหก หมายเหตุ ให้บันทึกข้อความอื่นใดถ้ามี ข้อ ห้าสิบห้า เมื่อได้รับเรื่องจากเจ้าของเรื่องตามข้อ ห้าสิบสี่ ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเก็บหนังสือ ข้อ ห้าสิบหก การเก็บไว้ใช้เพื่อการตรวจสอบ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จำเป็นจะต้องใช้ในการตรวจสอบเป็นประจำ ไม่สะดวกในการส่งไปเก็บยังหน่วยเก็บของส่วนราชการตามข้อ ห้าสิบสี่ ให้เจ้าของเรื่องเก็บเป็นเอกเทศ ข้อ ห้าสิบเจ็ด อายุการเก็บหนังสือโดยปกติเก็บไว้ไม่น้อยกว่า สิบ ปี เว้นแต่หนังสือดังต่อไปนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง หนังสือที่ต้องสงวนเป็นความลับให้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ห้ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง หนังสือที่เป็นหลักฐานทางอรรถคดี สำนวนของศาลหรือของพนักงานสอบสวน หรือหนังสืออื่นใดที่มีกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนว่าด้วยการนั้น ห้าสิบเจ็ดจุดสาม หนังสือที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี สถิติหลักฐาน หรือเรื่องที่ต้องใช้สำหรับการศึกษาค้นคว้า ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ หนังสือที่ได้ปฏิบัติงานเสร็จสิ้นแล้ว และเป็นคู่สำเนาที่มีต้นเรื่อง จะค้นได้จากที่อื่นให้เก็บไม่น้อยกว่า ห้า ปี ข้อ ห้าสิบเก้า บัญชีส่งมอบหนังสือครบรอบ ยี่สิบห้า ปี และบัญชีหนังสือครบ ยี่สิบห้า ปีที่ขอเก็บอย่างน้อย ให้มีต้นฉบับและสำเนาคู่ฉบับ เพื่อให้ส่วนราชการผู้มอบและกองจดหมายเหตุแห่งชาติ กรมศิลปากร ผู้รับมอบยึดถือไว้เป็นหลักฐานฝ่ายละฉบับ ข้อ หกสิบ หนังสือที่ยังไม่ถึงกำหนดทำลาย ซึ่งส่วนราชการเห็นว่าเป็นหนังสือที่มีความสำคัญและประสงค์จะฝากให้กองจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรเก็บไว้